สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมกำลังชมรายการสายตรง Blue Sky นะครับ รายการนี้ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ฟ้าวันใหม่แต่ชื่อรายการยังชื่อสายตรง Blue Sky อยู่นะครับเป็นรายการที่มาพูดคุยมาทำความรู้จักกับคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถจะทักทายเข้ามาด้วยการ เอส เอ็ม เอส มาพูดคุยกับเราที่ สี่หกสี่ สองหนึ่งสองสาม เวลาที่ เอส เอ็ม เอส เข้ามาพูดคุยกับเราเราก็จะอ่านหน้าจอสดๆนะครับว่าคุณผู้ชมเขียนว่าอะไรอย่างไรบ้างแล้วก็บางครั้งก็อาจจะมีการอ่านให้ให้ได้ฟังแต่เราอ่านทุกอันแต่บางครั้งก็อ่านออกอากาศด้วยนะครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันต่อเรื่องของข้าวที่ยี่ห้อว่าอิ่ม เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันค้างอยู่นะครับวันนี้เนี่ยก็เชิญแขกที่มาร่วมรายการกับเรานะครับในรายการวันนี้นะครับคุณพัสนตนะครับอยู่กับผมวันนี้สวัสดีครับคุณนตครับ
สวัสดีครับคุณวิทเยนครับ
ครับ คุยกันต่อเรื่องเรื่องข้าว
ครับ
นะครับเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันค้างเอาไว้ถึง
ครับ
ผลิตภัณฑ์ข้าวนะครับที่ก่อนคุยเรื่องข้าวเดี๋ยวเชิญชวนคุณผู้ชมก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมจะ อาจจะยังไม่ทราบว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย
ครับ
เราจะมีการนำสินค้าของ Blue Sky Direct ลงไปขายที่บริเวณชั้นล่างอาคารบางกอกทาวเวอร์หรืออาคารที่ตั้งของสถานีโทรทัศน์ฟ้าวันใหม่เนี่ยแหละครับ Blue Sky Direct เนี่ยจะนำของไปขายข้างล่างแต่ว่าที่สำคัญครับพรุ่งนี้เนี่ยคุณโน้ตเราจะเปิดตัวหนังสือสู่ฝันฟ้าวันใหม่
อืม ครับ
นะครับตัวหนังสือเล่มที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมที่อยากจะได้ไปเป็นเจ้าของเป็นคนแรกๆของโลกเนี่ยนะครับพรุ่งนี้มาซื้อได้เลยนะครับก็จะเป็นคนแรกที่ได้
ของโลก
ใครมาคนที่หนึ่งก็ได้เป็นคนแรกของโลกเลยจริงๆใครมาคนที่คือพรุ่งนี้ได้เป็นคนเป็นกลุ่มแรกๆเราพิมพ์เพียงแค่หมื่นฉบับตอนนี้เนี่ยมีการมียอดจองแล้วหลายพันฉบับก็
โห
คาดว่าไม่นานก็หมดนะครับเพราะว่าคนร่วมชุมนุมเป็นล้านล้านคน ภายในก็จะเป็นภาพที่คุณผู้ชมเปิดแล้วก็จะ
บรรยากาศที่งานใช่ไหมฮะ
ใช่เปิดแล้วจะยิ้มอะคุณน็อตผมเห็นแต่ละภาพก็จะเราจะนั่งยิ้มนะ
เผลอๆจะเจอภาพตัวเองด้วยใช่ไหมฮะ
บางทีเจอภาพตัวเองหรือถึงไม่เจอภาพตัวเองเนี่ยถ้าเราเจออย่างเช่นสมมติภาพเหตุการณ์วันที่เก้าธันวาที่ทุกคนเดินมุ่งหน้าไปทำเนียบรัฐบาลเนี่ย
ครับ
เวลาเราดูอย่างวันนั้นคุณน็อตอยู่ที่ไหนวันที่เก้าธันวา
ดูรู้สึกจะออกจากตรงแถวแถวบ้านนะฮะคือแถวสาทรสีลม
อ่า
แล้วก็เดินจากเส้นตรงนั้นไป
ครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมอย่างน้อยๆเนี่ยพอเปิดเห็นหน้านั้นก็จะนึกถึงว่าเอ๊ะวันนั้น
ครับ ตอนนั้นอยู่ตรงไหน
เราอยู่ตรงไหนเราทำอะไรหรือเราดูทีวีอยู่ที่บ้าน
ครับ
นะครับก็จะ เป็นหนังสือที่ดูแล้วบอกจริงๆว่าดูแล้วนั่งยิ้มนะครับแล้วเราก็จะยิ้มภูมิใจที่เราเกิดเป็นคนไทยที่ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมช่วยเหลือประเทศไทยนะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเอาสินค้าลงไปจำหน่ายสินค้าทุกอย่างที่วางอยู่ตรงหน้าก็จะเอาไปจำหน่ายข้างล่างด้วยรวมทั้งข้าวอิ่มที่เรากำลังจะพูดถึงกันก็จะลงไปจำหน่ายข้างล่างคุณผู้ชมที่มาอุดหนุนเราพรุ่งนี้ทุกท่านเนี่ยก็จะได้ของที่ระลึกกลับบ้านไปด้วยติดไม้ติดมือกลับไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณน็อตต่อเรื่องข้าวอิ่ม
ครับ ครับ ครับ
สัปดาห์ที่แล้วเราคุยค้างกันถึงตอนที่ คุณกรณ์
ครับ
มาพบกับเกษตรกรที่
อ่า
ราชประสงค์ใช่ไหมครับว่าเดือดร้อนจากโครงการจำนำข้าว
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ต้องการที่จะลัดตัดตอนก็คือข้ามผู้พ่อค้าคนกลางให้ข้าวไปถึงมือผู้บริโภคโดยตรง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้เกษตรกรได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยอาทิตย์ที่แล้วเราพูดกันว่าทำอย่างไรให้ข้าวเนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่ม
ครับ
ใช่ไหมครับคุณน็อตเล่าให้ฟังต่อครับหลังจากนั้นคุณกรณ์
อ่าถ้าทวนทวนของคราวที่แล้วสั้นๆก็คือเอ่อจุดประสงค์หลักก็คือต้องการตัดตอน
ไปยังไงต่อ
เราก็เลยเรียกชื่อเล่นของมันว่าข้าวตัดตอน
ข้าวตัดตอนคือหมายถึงตัดตอนพ่อค้าคนกลาง
ใช่ครับ
ให้จากมือผู้ผลิตก็คือชาวนา
ชาวนา
มาถึงคนกินข้าว
ครับก็คือคอนเซปต์คือจากนาสู่จาน
ครับ ครับ
ให้เอ่อแล้วก็ประโยชน์สูงสุดทางด้านรายได้กำไรเนี่ยก็กลับไปสู่ชาวนาให้มากที่สุด
อืม
แล้วคราวนี้ <coughs> ตอนช่วงเอ่อปลายปลายธันวาฮะที่มีเรื่องจำนำข้าวที่มีเรื่องรัฐบาลที่แล้วติดหนี้ใช่ครับ
ครับ มีเกษตรกรฆ่าตัวตายสิบเอ็ดรายตอนนั้นนะครับ
ใช่ครับ รัฐบาลติดหนี้ชาวนาเก้าหมื่น
ครับ
กว่าล้านเนี่ยฮะ
ครับ
แล้วคราวนี้ก็มีเอ่อมวลมหาประชาชนเนี่ยก็เอ่อมีแคมเปญเกี่ยวกับเรื่องข้าวขึ้นมาเยอะคราวนี้เวทีชิดลมอาร์ตเลนเนี่ยฮะก็ก็ได้เหมือนอุดหนุนชาวนาทางอ้อม
อืม
เพราะว่าคือเขาไม่มีข้าวอุดหนุนข้าวไม่ได้ตอนนั้น เพราะข้าวให้รัฐบาลไปแล้ว
พอข้าวไปอยู่กับขายโชครัฐบาลไปแล้วแต่ไม่ได้ตังค์ครับ
ใช่ครับเอ่อก็เลยไปอุดหนุนอะไรที่เป็นของที่ชาวนาพอจะขายให้เราได้บ้าง นั่นก็คือผ้าขาวม้า
อืม อืม
แล้วคราวนี้ก็เลยมีกลุ่มเอ่อ artist มาดีไซน์ผ้าขาวม้าตัวอย่างแบบอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ทำเป็นถุงผ้านะ
มามาดีไซน์เป็นเป็นถุงผ้าเป็นชุดเป็นเดรส
ครับ
แล้วก็ขาย
อ่า
ขายราคาสูงนิดนึงเพื่อให้อย่างน้อยเนี่ยคือก็เขาก็มีอะไรมาให้เราเราก็เราก็ขายเพิ่มมูลค่าแล้วก็คืนเงินกลับให้เขาในช่วงที่เขาลำบากเรื่องข้าว
ครับ ครับ ฮะ ครับ
ก็เป็นไอเดียคุณกรณ์ก็เลยไปเจอกับกลุ่มที่เวทีชิดลมเนี่ยครับว่าแล้วข้าวปกติเขาปลูกยังไงที่พื้นที่ไหน
อืม
ก็คุยจนกระทั่งตกผลึกโครงการแล้วก็ได้ลงมือ
คุณกรณ์ก็เดินทางไปที่
ไปที่มหาสารคาม
มหาสารคามไปที่จังหวัดที่ตรงนั้นเลย
ใช่ครับมหาสารคามหมู่บ้านหนองหินนะฮะแล้วก็
ครับ
แล้วก็พอได้ไปคุยกับกลุ่มชาวนาโดยเอ่อเริ่มต้นนี่คือหกครัวเรือนที่ที่ได้คุยก็ก็บอกว่าแต่คือเราใส่คอนเซปต์เพิ่มเข้าไปอะฮะก็ถามว่า
ครับ แต่ตอนไปถึงปุ๊บเนี่ยไปเจอนาที่เขาทำอยู่แล้วแต่ปรับปรุงนาอะไรไหมครับจากเดิมที่ทำ
ครับ เอ่อปรับปรุงครับคือเรามี condition ให้เขาว่าต้องต้องเป็นเอ่อเปลี่ยนจากการใช้สารเคมีเป็นปลูกแบบปลอดสาร
อืมคือเดิมเกษตรกรตรงนั้นอาจจะใช้สารเคมีมาก่อน
ใช่ครับแล้วการใช้สารเคมีคือจะเป็นเหยื่อนายทุนต่อไปเรื่อยๆ
ก็คือแปลงนั้นเนี่ยก็คืออย่างน้อยๆในล็อตใหม่จะปลอดสารพิษ
นี่คือต้นเหตุของการเป็นหนี้ ใช่ครับซึ่งคือล็อตล็อตล็อตที่พร้อมขายเนี่ยฮะคือปลอดสารพิษ
นะครับ ครับ นะ
ห้ามใส่สารเคมียาฆ่าแมลงทั้งสิ้น
ครับ อ่า
ลงไปในนี้
ครับ
แล้วก็เอ่อหลักการก็คือปลูกข้าวพันธุ์ที่เป็นเอ่อพันธุ์พื้นเมืองหรือ original ของของเขาเนี่ยครับ
ครับ
คือจะไม่มีจะคือเราจะไม่ไม่เอาแบบ จี เอ็ม โอ ต่างๆนานาที่เขาโฆษณากันนะฮะเพราะต้องการให้พันธุ์ข้าวที่
คือไม่ใช่ข้าวพันธุ์วิจัยที่วิจัยโดยกรมการข้าวออกมาเป็น
ใช่ครับ อะไรอย่างนั้นใช่ครับ
ข้าววิทยาศาสตร์ออก
ใช่ครับ คือต้องการ
รวงพิเศษอะไรเงี้ยไม่ใช่
ใช่ครับ เพราะว่าคือข้าวในเมืองไทยเนี่ยแต่ละชนิดมันมี เอกลักษณ์ของมันอยู่แล้วในแต่ละพื้นที่อย่างสังหยดพัทลุงใช่ไหมฮะ
ครับ ฮะ
แล้วก็อย่างมหาสารคามมันเป็นพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ที่ที่ปลูกพันธุ์นี้ได้ดีอยู่แล้วตามชนิดหอมมะลิใช่ครับ
หอมมะลิ ครับ
แล้วก็ในนี้ก็มีหอมมะลิหอมมะลิแดง
ฮะ
แล้วก็หอมนิลนะฮะ
ในนี้คุณผู้ชมลองดูมันจะเป็นข้าวหลากสีมากลองดูที่ถุงที่คุณน็อตถือหรือถุงที่ผมถือก็ได้เนี่ยนะครับจะมีข้าวหลากสีมากนะครับภายในนี้
ครับ ครับ อืม
ก็จะมีข้าวคือข้าวเป็นหลักที่ผมเห็นเนี่ยคือข้าวข้าวสีขาว
สีขาวเยอะสุดครับ
เป็นหลักเป็นมากสุดแล้วก็ถัดมาก็เป็นสีน้ำตาลนี่น่าจะเป็นข้าวอะไรครับสีน้ำตาล
สีน้ำตาลคือหอมมะลิแดงครับ
หอมมะลิแดง
สีดำคือหอมนิล
สีดำก็คือสีมันคือสีน้ำตาลเข้มเนี่ย
ใช่ครับ
มีกี่ชนิดนะครับในนี้
สามครับ
มีสามชนิดนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือผสมกันคราวที่แล้วคุณน็อตเล่าให้ฟังว่าตามสูตรของไวท์คาเฟ่
ของ White Cafe ครับซึ่ง
พอมันผสมกันอย่างนี้มันดีกว่าไม่ผสมยังไงคุณน็อต
เขาบอกว่าเอ้ยผสมแล้วมันอร่อยขึ้นนะเหมือนเหมือนเหมือน mix มาให้แล้วว่า
แล้วสีมันสวยขึ้นด้วยป่ะ
สีมันสวยขึ้นด้วยแล้วรสชาติมันดีขึ้นด้วยตอนที่งานเปิดนะฮะ
อืม
งานเปิดนี่คือหุงอันนี้ให้ให้ให้ทานกันเลยแล้วก็
ครับ
แล้วก็พอผสมสามอันเขาบอกว่าอร่อยคือคนที่ซื้อไปก็พยายามจะถามอยู่ว่าซื้อซ้ำยังไงเพราะอร่อยมาก
ครับ ฮะ
แต่ตอนนี้คือก็ก็ช่องทางที่อาจจะคล่องตัวที่สุดในตอนนี้ก็คือซื้อทางทีวี Direct Blue Sky อะ
ทาง Blue Sky Direct
ฮะ ใช่ครับอ่ะ Blue Sky Direct ครับ
สามารถโทรมาที่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด
ศูนย์ห้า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 
ศูนย์ห้าห้า ห้านะครับก็
ช่วงปีใหม่ส่งด้วยไหมครับ
ก็ช่วงปีใหม่เนี่ยทาง call center เราหยุดแค่สองวัน
ครับ
นะครับแต่ว่าวันอื่นๆเนี่ยเปิดทำการ
ครับ
โดยปกติก็สามารถโทรเข้ามาสั่งสินค้าได้นะครับ
ครับ เดี๋ยวหลังปีใหม่เนี่ยจะมีกระเป๋าผ้าเซ็ตใหญ่สำหรับใส่อันนี้มาด้วย
อ๋อ คืออันนี้เนี่ยมันเป็นกระเป๋าผ้าสำหรับหนึ่งกิโลเท่านั้นนะครับ
หนึ่งกิโลใช่ครับ
ก็ในหนึ่งกิโลที่ซื้อไปนอกจากหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจะได้ข้าวหนึ่งกิโลนะครับที่ปลอดสารพิษแล้วก็จะมี
ครับ ถุงผ้า
ถุงที่ดีไซน์แบบค่อนข้างเก๋นะครับ
ครับ
ภาพที่อยู่ในภาพในภาพกำลังทำอะไรอยู่ อ๋อไม่ใช่ขอโทษครับผมก็นึกว่าเป็นภาพ insert เป็นภาพ insert ว่าเอ๊ะคุณกรณ์จะไปทำนาแล้วไป ไหว้อะไรโอเคเป็นภาพ insert เป็นภาพเป็นภาพรายงานสดจากจังหวัดภูเก็ตครับเพราะตอนนี้ทางหลวงลุงกำนันสุเทพประภากโลเนี่ยกำลังทำพิธีสัมโมทนียคาถาอยู่ที่
insert ที่วัดใช่ไหมครับ ครับ
วัดท่าเรือนะครับจังหวัดภูเก็ตนะครับก็อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตเพราะวันนี้เนี่ย กิจนิมนต์ของหลวงลุงกำนันแล้วก็พระใหม่ที่บวชพระใหม่ที่บวชเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลเนี่ยอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตสิ่งที่เราคุยก็ให้ชมภาพกิจนิมนต์ทางศาสนาของหลวงลุงกำนันด้วยที่แรกผมก็หลงนึกว่าเอ๊ะทำไมภาพ insert เป็น
ครับ ครับ ไปด้วยครับ ไม่มีพระ
คุณกรณ์เกี่ยวข้าวเราก็ออกมากลายเป็นหลวงลุงกำนัน นะครับต่อเลยครับเล่าต่อ
ครับ อ่าแล้วก็เนี่ยฮะก็คือถุงละหนึ่งกิโลร้อยยี่สิบบาทหลักการก็คืออย่างที่เล่าให้ฟัง
ครับ
แล้วคราวนี้พอไปเจอกับกลุ่มชาวนาเราจะได้เห็นหน้าชาวนาอยู่ข้างหลังนี้ด้วยครับ
นี่ครับ
ซึ่งคือเราก็จะเป็นแท็กบอกว่าข้าวอิ่มเนี่ยปลูกโดยชาวนาชื่ออะไร
ครับ
อย่างภาพนี้คือคุณอรสาใช่ไหมครับ
ครับ
เอ่อปลูกโดยคุณอรสาชาวนาหมู่บ้านหนองหินตำบลโคกก่อเมืองมหาสารคาม
อืม
แล้วใครเล่น Google ก็มันมีอ่า ตัวเลขพิกัดนะฮะแล้วลิ
สามารถที่จะ search ในแผนที่ได้เลย
เหนือใต้ ใช่ครับ
คือ Google Map หรือใครที่ใช้ จี พี เอส เนี่ย
ใช่ครับ
เอา latitude longitude ตรงนี้ไปคีย์ปุ๊บ
อันนี้ไปใส่เจอหมู่บ้านที่ปลูกเจอนาเลย
จะสามารถ ไปถึงต้นตอที่ผลิตข้าว
ใช่ครับ
ถุงนี้เลย
ใช่ครับ
ว่าถุงนี้มาจากไหน
อันนี้ไอเดียมาจากเอ่อแบรนด์ของที่อังกฤษที่คุณกรณ์บอกว่าคุณกรณ์เคยเห็นตอนที่ที่ที่อยู่ที่อังกฤษนะฮะว่า
อ๋อ
ว่าเหมือนเวลาเขาซื้อพันธุ์เกษตรของเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์การเกษตรนะฮะเขาก็จะบอกเสมอว่านาอยู่ตรงไหน
อืมอืม คือสมัยเนี้ยสินค้าการเกษตรมันนิยมว่าสามารถเขาเรียกสืบทวนย้อนกลับไปที่ต้นตอได้ว่ามาจากไหน
แล้ว ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ไปดูว่าปลูกตรงนี้จริงๆอะไรเงี้ยฮะ
ครับ คือการสืบทวนย้อนกลับได้เนี่ยมันดีในแง่ของการประกันคุณภาพเพราะถ้าคุณผู้ชมเอาข้าวคุณภาพไม่ดีมีสารเคมีปะปนไป
ครับ ใช่ ครับ
เกิดกรณีฟ้องร้องกันเนี่ยเขาก็ไปดูว่าไอ้
ใช่อยู่ที่ไหนยังไง
ข้าวอันนี้หรือไก่อันนี้มาจากไหนมาจากฟาร์มไหน
ครับ
มาจากข้าวแปลงไหน ก็สามารถที่จะกลับไปควบคุมผลเสียได้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็น
ใช่แล้ว
ข้าว <coughs> ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาทครับแต่ว่าทั้งหมดเนี้ก็จะได้ร่วมเอ่อเสมือนได้ร่วมทำบุญไปด้วยครับเพราะสุดท้ายเนี่ยกำไรที่ได้จากการขายข้าวเอ่อแทบจะทั้งหมดอะนะฮะจะกลับไปที่ชาวนาเป็นโบนัสอีกรอบหนึ่งปีใหม่
ครับ ไปที่ชาวนา ครับ คือคำว่าอิ่มเนี่ยก็คือน่าจะหมายถึง
คือ อิ่มท้อง
คนซื้อเนี่ยอิ่มท้องอิ่มบุญ
ครับ อิ่มใจ
อิ่มใจ แล้วชาวนาเนี่ยก็อิ่ม
ครับ
เพราะบางครั้งเนี่ยตัวเองขายข้าวแต่หิว
ใช่ครับ
เพราะว่าไม่ได้เงิน
อืม ไม่ได้เงิน
นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยก็ทุกคนทุก
ขายข้าวดีให้คนอื่นข้าวที่ตัวเองกินเก็บไว้ไม่ค่อยดีใช่ครับ
กลายเป็นข้าวข้าวไม่ดีใช่ไหมครับ
แล้วอันนี้ก็คือข้าวเนี่ยก็คือรายได้เข้ากลุ่มพ่อบ้านของชาวนาใช่ไหมฮะ
ครับ อืมครับ
ผ้ากับค่าเย็บเนี่ยก็ได้รายได้เข้ากลุ่มแม่บ้าน
ครับ
ที่เป็นชุมชนทอผ้าตรงนั้นเอง
อืม
แล้วพอเรามาทำ marketing ทำเอ่อ packaging ให้มันดีแล้วก็ขายราคาสูงขึ้นมาหน่อย
ครับ ครับ
สุดท้ายโครงการมีกำไรเท่าไหร่ก็คือปันผลกลับไปให้ชาวนาอีกแต่ว่าไม่ได้ให้เป็นเงินสดไปซื้อ
อืม
อะไรฟุ่มเฟือยนะฮะทางโครงการมีกำหนดไว้แล้วด้วยว่าเอ่อ
กำไรจะเอาไปทำอะไร
ว่าใช่ครับว่าให้ประชุมกันมาก่อนว่าตอนนี้หมู่บ้านเราขาดอะไรแบบ
เออ ครับ
ชลประทานก็คือบ่อน้ำไหมในการปลูกข้าว
ครับ
หรือโรงสีชุมชนหรือโรงทอผ้าหรืออะไรก็ว่าไป
ครับ
แล้วก็มาบอกเราแล้วเงินก้อนที่จะได้กลับไปหลังปีใหม่เนี่ยก็จะไปทำส่วนนั้นโดยเฉพาะ
อืม
เพื่อให้เป็นประโยชน์กับสาธารณะในพื้นที่เขาต่อไปด้วย
ครับ ก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับสั่งซื้อข้าวอิ่ม
ครับ
ก็คือบางคนเนี่ยเจอผมก็ถามว่าข้าวคุณกรณ์มีขายหรือยัง ข้าวคุณกรณ์มีขายหรือยัง ข้าวคุณกรณ์นี่คือข้าวอิ่ม
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับซึ่งคุณกรณ์เนี่ยไปร่วมกับเกษตรกรโดยตรงผลิตข้าวก็คือ เอ่อ เรียกได้ว่าไปช่วยเกษตรกรทำให้ข้าวเนี่ยปลอดสารพิษมีคุณภาพ
ครับ
เพิ่ม value add ด้วยการทำแพคเกจจิ้งให้สวยงาม
ครับ
แล้วก็ใส่ตรายี่ห้อว่าเป็นยี่ห้ออิ่ม อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนโครงการต้นแบบ
ครับ ครับ
ที่เรียกว่าเกษตรกรเข้มแข็งใช่ไหม
เกษตรเข้มแข็งครับ
เกษตรเข้มแข็งนะครับ
ครับ
เพราะว่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชม เอ่อ อุดหนุนทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จได้เนี่ย มันก็จะเป็นต้นแบบเพื่อให้เกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะ
ครับ
ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเอง สามารถที่จะตัดตอนพ่อค้าคนกลาง สามารถที่จะทำให้เกษตรกรไทยเนี่ยไม่ใช่เป็นเกษตรกรที่ยากจน
ครับ
ก็อาจจะพบเกษตรกรหลายประเทศนะรวย
ใช่ครับ
อย่างในญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเกาหลี
เกาหลี อิสราเอลที่คุณ
ไปใช่ครับ
เพิ่งจะไปมาเมื่อไม่นานนี้เนี่ย
อ่าแล้วก็เกษตรเข้มแข็งเนี่ยในปีหน้าจะมีโครงการอื่นตามมา
ครับ
อย่างล่าสุดก็เริ่มไปดูลำไยที่ภาคเหนือเหมือนกัน
ฮะ ครับ
แล้วก็เรื่องระบบหยดน้ำจากอิสราเอลก็จะมาช่วยชาวนาในปีถัดไปจะเริ่มเริ่มขยายหลายๆอย่างเยอะขึ้นครับ
ครับ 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 คือทั้งหมดเนี่ยจะเป็นโครงการต้นแบบเพื่อที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรของเรา
ครับ ครับ
ถ้าสมมติโครงการต้นแบบ พี่น้องที่ชมฟ้าวันใหม่อยู่ขณะนี้เนี่ยไม่ช่วยกันสนับสนุนเนี่ยโอกาสที่ต้นแบบจะกลายเป็นรูปแบบที่ใช้กันทั้งประเทศเนี่ย
ครับ
มันก็ยากเพราะฉะนั้นทำให้ต้นแบบเนี่ยมันกลายเป็นรูปแบบที่ทั้งประเทศเนี่ยเอาไปใช้ให้เกษตรกรเนี่ยเข้มแข็งกันทั้งประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นแนะนำสินค้าตอนนี้มีขายแล้วแล้วก็ที่ฟ้าวันใหม่ของเราหรือที่
ครับ
Blue Sky Direct เนี่ยก็ขายออกไป ได้เป็นพันเป็นพันกิโลแล้วนะเป็นตัน
ออกไปแล้วเป็นตันเลยใช่ไหมฮะ
ออกไปเป็นตันเลยพันกิโลก็เป็นตันนะครับทั้งหมดเห็นว่ามีแค่กี่ตันนะ
สิบแปดครับ
แค่สิบแปดตันเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับก็รีบรีบจองเข้ามาเพราะว่าตอนนี้ฟ้าวันใหม่เราขายไปเป็นตันแล้วนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็มีไปขายตามจุดต่างๆด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับ <coughs> ใช่ครับ
แล้วก็รีบจองเข้ามาเพื่อจะได้ร่วมกันอิ่มอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้องนะครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเป็นหลวงทางด้านซ้ายเป็นภาพสดๆจากระบบ
ครับ
สามจี ที่คุณผู้ชม เคยช่วยเราสนับสนุนให้เราสั่งซื้อสินค้าของเราเนี่ยจนเราสามารถซื้ออุปกรณ์
ครับ
สามจี ได้เนี่ยนะครับถ่ายทอดสดมาจากจังหวัดภูเก็ตจากวัดท่าเรือนะครับหลวงลุงกำนันสุเทพประภากโรเนี่ยไปอยู่ที่นั่นเดี๋ยวเราเราจะฟังเสียงของหลวงลุงกำนันสักนิดหนึ่งไหมครับ
อาตมาก็ ชั่งใจอยู่หลายทีโยม คือเขานิมนต์ไว้นานแล้ว แต่อาตมามีความรู้สึกมันไกลมาก สำหรับที่จะพาพระ ตั้ง เกือบร้อยห้าสิบรูป มาบิณฑบาตที่ภูเก็ต ก็นั่งคิดอยู่ว่าจะทำอย่างไร คืออันที่จริงเนี่ย อาตมาก็ได้นำพระชุดนี้เดินทางไกลอยู่บ่อยเหมือนกัน แต่ว่า ไม่ถึงขนาดมาภูเก็ต เส้นทางที่ ออกจากสวนโมก ไปรับบิณฑบาตนั้นก็พยายามให้อยู่ในรัศมีการเดินทางประมาณสองชั่วโมง แต่พอมาภูเก็ตของโยมเนี่ยมันนานมากมันสามชั่วโมงครึ่งสี่ชั่วโมงสำหรับรถบัส คือจะเล่าให้โยมฟังอย่างนี้ก่อน อาตมา มาบวช แล้วก็เห็นอานิสงส์ของการบวช อาตมาก็อยากจะให้ เพื่อนพ้องน้องพี่ ผู้ร่วมอุดมการณ์ สหายร่วมรบทั้งหลาย ได้มีโอกาสมาบวชเป็นพระภิกษุ เพื่อปฏิบัติธรรมบ้าง ประจวบกับ อาตมาเห็นว่า ใน วันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ พระสงฆ์นิกรชาวไทย ก็มีความตั้งใจ ที่จะทำความดีถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อาตมาก็ได้คิดว่า สำหรับพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย การทำความดี ที่ถือว่าสุดยอดสำหรับพุทธศาสนิกชนก็คือการปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นเราน่าจะนัดหมายกัน เป็นเจ้าภาพ บวชพระภิกษุ
นี่ก็เป็น หลวงลุงกำนันสุเทพนะครับกำลังทักทายกับญาติโยมที่จังหวัดภูเก็ตตอนนี้อยู่ที่วัดท่าเรือนะครับหลวงลุงกำนันสุเทพไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนอยู่ในฐานะอะไรเนี่ยท่านก็มักจะแสดงความเป็นผู้นำอยู่เสมอ ตอนที่ยังเป็นฆราวาสอยู่ก็เป็นถึงนายกรัฐมนตรีเป็นถึงรองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำที่ต่อสู้ในช่วงนั้นในช่วงปี ห้าหก ห้าเจ็ด เป็นกำนันสุเทพก็เป็นผู้นำมวลมหาประชาชนในขณะนี้ไปอยู่ในเพศบรรพชิตท่านก็ทำหน้าที่พระภิกษุที่ที่ดีชักชวนผู้คนให้ไปบวชเสมอนะครับอย่างเวลาผมอย่างเวลาคุณทะเกิงสมทรัพย์หรือคุณภูสิทธิ์ไปไปกราบท่านเนี่ย หรือใครก็ตามไปกราบท่านท่านก็จะชวนตลอดนะครับไม่ว่าใครไปพบท่านท่านก็จะชวนว่า จะมาบวชไหม แล้วก็จะชวนให้ชวนให้ไปบวชหรืออย่างน้อยๆเนี่ยก็จะชวนให้ไปไปถือศีลซึ่งหลายหลายคนที่ผมไปพบเนี่ยก็ก็นับถือศรัทธาว่าเมื่อท่านไปเป็นพระเนี่ยท่านก็ไปทำหน้าที่ พระที่ดีแล้วก็ไปทำหน้าที่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้อย่างเต็มที่นะครับ หลังจากนี้เนี่ยก็จะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับไป ร่วมกันเพราะว่าวันอังคารนี้เนี่ยเรามีงานกุศลที่จะชวนคุณผู้ชม ร่วมกันไปบริจาคโลหิตที่ศูนย์ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย วันอังคารที่สามสิบธันวาคมนี้นะครับโดยผมได้ชวนคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยไปบริจาคเลือดด้วยตอน แปดนาฬิกานะครับก็อยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปอันนี้สั้นๆนะครับขอรบกวนให้ทีมงานเปิดคลิปอันนี้ตั้งแต่ต้นใหม่นิดนึงได้ไหมครับจะได้ฟังเสียงในคลิปนี้ด้วยครับ
สามคนที่ได้รับเลือดของคุณ คนแรกอาจเป็นคนที่คุณไม่รู้จัก คนที่สองอาจอยู่ในชุมชนเดียวกับคุณ คนที่สามอาจเป็นคนใกล้ชิด ถ้าคุณช่วยชีวิตสามคน แล้วสามคนนั้นชวนคนมาบริจาคอีกคนละสามแปลว่าคุณช่วยชีวิตคนได้เก้าคน จากเก้าคนที่รอดชีวิตชวนคนอีกคนละสามคน เราได้รับเลือดจากคนยี่สิบเจ็ดคน จากยี่สิบเจ็ดเป็นแปดสิบเอ็ด เป็น รอดชีวิต จากสามเพิ่มอีกสามเพิ่มอีกสาม อย่ารอ จนกว่าคนในครอบครัวคุณต้องการเลือดอย่ารอจนกว่าตัวคุณเองต้องการเลือด การให้เลือดคือการให้ที่ยิ่งใหญ่ ส่งต่อกุศลออกไปให้คนอื่น ด้วยการช่วยกันชวนกันไปบริจาคโลหิต เลือดคือชีวิต ช่วงเทศกาลปีใหม่ความต้องการโลหิตมีมากแต่ยอดการบริจาคโลหิตในช่วงเทศกาลมีน้อยฟ้าวันใหม่เชิญชวนคุณบริจาคโลหิตวันอังคารที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดตั้งแต่ แปดนาฬิกาเป็นต้นไปศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติถนนอังรีดูนังสามร้อยท่านแรกที่มาบริจาคเลือดในช่วงเช้าวันที่สามสิบธันวาคมรับเสื้อที่ระลึกบริจาคโลหิตต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์
คุณผู้ชมอาจจะไม่ทราบว่าการบริจาคโลหิตแต่ละครั้งเนี่ย เวลาที่เขาเอาเลือดเราไปหนึ่งถุงเนี่ยเขาจะเอาไปแยกเป็นส่วนประกอบของเลือดเป็นสามถุง นะครับเป็นเกล็ดเลือดเป็นเป็นน้ำเลือดไปอย่างเงี้ยแล้วก็ เลือดหนึ่งถุงที่เราบริจาคเนี่ยสามารถที่จะนำไปช่วยชีวิตคนได้ถึงสามคนอย่างที่กาชาดเขามีคำขวัญว่า หนึ่งคนให้หลายคนรับ เพราะเราก็จึงอยากจะรณรงค์ให้คุณผู้ชมเนี่ยไปบริจาคโลหิตกันโดยเฉพาะในช่วงวันปีใหม่ ความต้องการเลือดเนี่ยมีสูงในขณะที่คนจำนวนมากเนี่ยสนุกสนานกับเทศกาลปีใหม่จนไม่ได้นึกถึงถึงการไปบริจาคเลือดยอดคนบริจาคเลือดก็จึงน้อย เราก็จะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับไปบริจาคเลือดด้วยกันในวันอังคารนี้ตั้งแต่ตอน แปดนาฬิกาโดยคุณผู้ชมที่บริจาคเลือดทุกคนเนี่ยนะครับจะได้เสื้อตัวที่ผมใส่อยู่เนี่ยครับหรือตัวนี้ให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับเป็นเสื้อที่ตรงหน้าอกเนี่ยเป็นรูปหัวใจ แล้วก็มีคำว่าบริจาคโลหิตช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์นะครับก็เชิญชวนไปร่วมกันทำกุศลร่วมกันครับในโอกาสของวันขึ้นปีใหม่ในช่วงที่เราจะส่งท้ายปีเก่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตของเราในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมวัน อังคารนี้ตั้งแต่ แปดนาฬิกาเป็นต้นไปเสื้อเราทำเพียงแค่สามร้อยตัวนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะไปรับได้หลังจากบริจาคเลือดแล้วเฉพาะสามร้อยคนแรกเท่านั้น แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับวันพรุ่งนี้จะมีเอาหนังสือสู่ฝันฟ้าวันใหม่มาขายเป็นวันแรกที่บริเวณชั้นล่างอาคารบางกอกทาวเวอร์ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปก็เชิญชวนคุณผู้ชมเข้ามาสนับสนุนเราด้วยนะครับมาไม่ถูกโทรถามทางได้ที่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 วันนี้ผมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสวัสดีครับ